สวัสดีช่อง TUK CHUTCHADAPORN นะคะ พาเพื่อนๆมาชม ลูกกอล์ฟ เนี่ยเขาเรียกลูกกอล์ฟกระบองเพชร นี่เขาเรียกลูกกอล์ฟนะเพื่อนๆจะนุ่มมือเนี่ย จับได้หนามจะไม่มีหนามจะนุ่มๆเนี่ยสวยมองไกลๆเหมือนพวกลูกกอล์ฟเลยนะเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม เนี่ยวิธีการแยก ขยายพันธุ์นะเพื่อนๆคือเขาเด็ดหน่อเนี่ยหักหน่อแล้วก็มาจิ้มเนี่ย เหมือนเนี่ยเราหักจากนู้นมานี่จิ้มเนี่ยปลูกได้ไม่เท่าไหร่เองเห็นไหมเนี่ยมันแตกหน่อมาแล้วเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ย และอีกอย่างหนึ่งถ้าเราอยากจะขยายพันธุ์นะเลี้ยงหัวเนี่ยให้มันใหญ่ก่อนนะแล้วเราก็ปาดออก มันก็จะแตกเป็นฟอร์มกอเลยเนี่ย เหมือนอันเนี้ยก็ปาดแล้วมันก็ออกเป็นฟอร์มกอใหญ่เลยเห็นไหมเพื่อนๆ อันนี้มาแนะนำ ต้น ลูกกอล์ฟ แล้ววันไหนเราจะแนะนำ อะไรต่อไปเพื่อนๆคอยดูนะคะอย่าลืมติดตามนะคะสวัสดีค่ะ